อันนี้นี่พระเอก มีคนอยากเห็นพี่แบงค์
ยังยัง
อุ้ย
ทำไมไม่คิดว่าพ่อเป็นเวลาพ่ออะไรลูกมีคนรักแล้วไปทำ
พี่น่า
บอกแล้วบอกแล้ว
มีน้อยหนาอเนกลาภ
พอมีคนรักเรียบร้อยแล้ว พ่อไม่ว่าเองรักพ่อก็รักจะไพ่ดูทียังไงพ่อก็รักขอลูก
นี่วันนี้หน้าหวานสุด นี่เนี่ยเนี่ย น้องเบล
อืม ได้ถั่วกี่อันแล้วอ่ะ
หึ
ได้ถั่วกี่อันแล้วอ่ะ
อันนี้เฟส
อ๋อพี่นึกว่าได้ถั่ว มีเล่นถั่วด้วยนะ
อ่ามาดูเน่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  นี่ก็อีกแก๊งหนึ่ง นี่ก็ สบายปะคะ
อยาก
ทักทายกล้องหน่อย พี่เต๋า นี่กล้องนี้ กล้องนี้ กล้องนี้
หัวเล่นแบบ
ใกล้ซ้อมเสร็จแล้ว
รักกันแล้ว แล้วเขาสัญญาแล้วเขาสัญญาแล้วว่า จะขอจะไปจะไม่เรื่อง ติดตัวมา นะ สัญญา เรื่องสว่างถึงจะรู้อ่ะเรื่องนี้ ตอนตอนสอง
ซ้อมจบเรื่องแล้ว ตอนนี้เราซ้อมกันจบเรื่องแล้วนะคะผม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว
ต้องโนดจนกว่าจะจะมาตัดหัวย่ามาแล้ว
อุ๊ย
รักเหมือนกันแต่รักคนละอย่างถ้ารักเหมือนจิตใจรักหัว แต่ มินทอเอมินทานคือรักมันเพราะเขาเป็นไอ้นั่นบอกมาเลย เป็น
ดูศรราม
คนสุดท้ายก็บอกว่าเป็นลูก ล้ม เล่าแล้วก็เล่าฟัง
เอาแล้ว นั่นไง นั่นไง
วันนี้อยู่ด้วยแล้วอยู่หมดเลยรู้ว่า
เฮ้ย
อันนี้มันตามไปด้วย
โอ้โหเอฟเฟกต์ต้นตีน
อันนี้ที่มึงบอกว่าจะเล่น
เออเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้คือเอาออกมาแล้วต้องเอาอันนั้นเลย
มันใช้สมาธิสูงมาก
ไม่ล้มอ่ะ ให้มาเล่นเลย
เอาแล้ว
เราไม่ต้องเปลี่ยน
เออ
ร่วง ร่วง
ร่วง ร่วงแน่
มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ต่อดูเรื่องข่าวก่อน
ๆร่วงแน่แน่ ไม่ร่วงอ่ะ ร่วงไหม
ไอ้บอลเยี่ยมเลยนะ ใครอะผมเนี่ยไอ้บอลยังไม่ได้เลย
เฮ้ย
บอลร่วงอ่ะ
อุ้ยทำไมแบงค์เอานั้นออก
เบื่อเอฟเฟกต์
ร่วงอ่ะเอ็นแล้ว
ร่วงสองก่อน
เร็ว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 
อันเนี้ย
ดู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  เต้นเต้น เฮ้ย หมุนไปหมุนไป
ล้ม
ไม่ล้ม
ร่วงโดนอะไรเนี่ย
ไม่ล้ม อันล่างมันเอียงแล้ว
ก็ตอกฐานเก่าเข้าไปก่อนดิ
นี่ นี่อันล่างสุดแล้วมันไม่ใช่แค่อันนั้นแล้ว
บันไลแล้ว
แบงค์
ยอมโดนเลยปะล่ะจบเลย
ยอมเถอะแค่ เจ็ดแปดคน
โดนอะไรอ่ะ
ดีดมากอก
แบงค์ยอมโดนดีเลย
พี่ดินจะโดนอะไร
อ้าวนี่ศรรามไม่โดน
เล่นด้วยนะตาหน้าเล่นด้วยนะ
ได้
โดนอะไรนะ
ดีมาดีมากอก
ดูดมากอก
เดี๋ยวคนเยอะนี่หนักใจเลยผมบอกเลย
ก็จะถึงเรา
เบาได้หมดใช่ไหมไม่เคือง
ไม่เคืองไม่เคือง
ใครแพ้ดูดบอลโอเคจบ เดี๋ยวกูล้มเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่แน่นะ
ล้ม ไม่ล้มเอาไม่แน่
มันจะล้มเยอะ
เรียบร้อย โดนดีดค่ะ
ไอ้เบาๆเลยหัวหน้าเออ
ดีดแรง
อุ้ย
ๆโอ้โห
โอ้โห
ไม่เจ็บ
นี่แก๊งนี้เขาก็ไลฟ์สด นี่แก๊งไลฟ์สด แต่ละคน
กองล่างไม่เห็น นี่ครับ
เขาทำอะไรกันไม่รู้เหมือนกันเขาทำอะไรกัน แต่เนี่ยหลับ ส่วนนี้ก็เล่นเกม
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วตกรอบแล้ว
ว่าบ้าที่เติมเป็นเยอะอยู่นี่
ซ้อมเสร็จแล้วอะกลับเถอะ นี่ จบยังลุง
ก็แค่ตอบมาหน่อยเองเนี่ย
จบเรื่องแล้วเหรอ
ดูก่อนต้องลงเล่นก่อนถ้าเวลาเหลือก็เล่นเพิ่มไม่งั้นเราไม่รู้เดี๋ยวมันไปมันมันจบไม่ได้ จะยืด
ดูดูดู
เล่นทำขวัญด้วยเหรอ
ถึงเราถึงเรา แม่เนี่ยแม่มาเนี่ย
เรียนจบเรื่องยัง
นี่อยู่ไหนอ่ะ
นายข้อสอบอยู่นะ พูดนะ
ไหนล่ะ
พูดนะพี่จะไปไหน
ไอบอล
อ๋อ
เฮ้ย ลุงหมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็นี่แหละก็เล่ากันนี่แล้ว
โอเครู้แล้วรู้แล้ว เพราะว่าถ้าเล่นคืนนี้ก็คือ คือกล่าวว่ารู้เรื่องแล้วล่ะ
ถ้าจะมันเกิดมันมี เวลาไม่พอถึงตอนนี้ปุ๊บก็ถึงตอนนี้แหละเขียนหมายไป พอรัวรัวล้อมรัวล้อมรัวล้อมเราจะ
รู้รู้แต่กองเลยดีกว่า
ดาวโทรหาแม่หน่อยดิ บอกมารับให้หน่อย
ไม่ต้องไปคอยรอบางที
เสร็จแล้วจบเรื่องแล้ว จบเรื่องแล้วนะจ๊ะทุกคนกลับบ้านได้แล้วจ้ะ
ไอ้เหี้ยใครจะเล่นของมึงต่อไอ้สัส หางเตะไปแล้วอ่ะ ไอ้หาย
แกจบเรื่องแล้วกลับบ้านได้แล้ว นี่ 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 ฮะ ไปดิ กลับบ้านนะคะ กลับบ้าน กลับบ้านนะพี่เต๋า กลับบ้านนะ
เอาเรื่องแล้ว
ว้าย นี่เลย โอ้โห อย่า พี่ อย่า อย่า
แหวก
อย่าลุมดิแน่จริงอ่ะลุมโอ๊ย
ก็ไม่ได้ลุมนี่ว่า
ไปไปอะมึง
เอาไปเลย เอาไปเลย
ห้าม
ไอ้เหี้ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอาไปเลย เอาเอา
โอ๊ย
กูจะอุ้มลูกคนเดียว
ไปไปกับมึงอะ
ไม่ไม่หลุด
กลับแล้ว
แม่อยู่หัวคอแล้ว
หัวคอคือ
ใจกูไอ้เหี้ย
เราตามนี้นะ
โอเคตามนี้
กลับบ้านแล้วใช่ไหม
จากกลับเลย มีคอส
กับใครเอาตาอยู่นี่ไง
เฮ้ยบอกแม่ยังกูไปกับมึงอะ
เดี๋ยวโทรบอกให้เอาที่
บอกว่าไปกับมึงเลยไปที่ปังเย็นเลย
ไปกับพี่มุก
ไปไหนครับไปไหนต่อ
พี่มุกว่าโน่นอยู่โน่น
บอกไปกินร้านปังเย็นเลยกินได้ปะวะเป็นไปได้ดิ
ตรงไหน เขาเอาอยู่
มุกใครขับอ่ะ
มุกดา
กูขับได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยขับเข้าบ้านเลยบ้านกู แม่ไปร้านปังเย็นเลย เขาบอกว่าไปร้านปังเย็นเลยเนี่ย
ดามนั่งหลังไปเลย
อะไรแม่ถาม
ก็ร้านนี่ไงตรงที่แบงค์ไปซ้อมบัลเล่อะ
ที่แบงค์ไปซ้อมบัลเล่
ร้านที่ไปกินอ่ะ
น่ะอยวเหรอ
เอออยว มึงขับได้ปะเนี่ยให้กูขับไหม
ขับได้
แน่นะ
ขอบคุณค่ะด้วยพอดี
ดาวขอบคุณค่ะด้วย
ว่าขอบคุณ
พี่ไปหน้าอยว
ไปแล้วรถขับจอดเหรอ
ขับไปดีนะเว้ย
เออรู้แล้ว
ไอ้นี่เออ
พูดมา
นี่ไลฟ์สดอยู่
เรียกงานไม่เอา มึงเปิดกระจกคุยกับงานไหม กลับบ้านดีๆนะ พรุ่งนี้เจอกันไปใช่ปะ
กลับแล้วตอนนี้ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ
กล่องเหี้ยอะไรเนี่ย
กล่องไหนโอ้ยเดี๋ยวก็
เออที่
เออ
เละหมดเลย
ตอนนี้มากับ
ไม่มีไฟไม่มีไฟค่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้ค่ะ
เออขอสปอตไลท์ด้วยค่ะ
สปอตไลท์ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ
สว่างมาก
สว่างโลดมากดูดิสภาพ
แสบตา
ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินเขาเรียกว่าอะไรปังเย็นนะคะดูรถด้วยค่ะรถพ่วง
รถพ่วงนะคะ
กินปังเย็นกินได้อยู่แล้วล่ะคนเป็นโรคกระเพาะคงไม่ได้ห้าม
อ๋อสรุปปวดจริงไปเดินอีกที่ผาเย็นจัดปวดท้อง
ตอนนี้ก็ พักผ่อนบ้างนะคะพรุ่งนี้ก็มีงาน ส่วนเรื่องใหม่ยังไม่ทราบว่าจะแสดงวันไหน เพราะว่าจากที่ฟังมาก็ยังงงๆอยู่
กูว่าเขาเล่นพรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้นครสวรรค์ไม่น่าจะนี่ใครอ่ะ
ไหนแฟนกูมาใช่ปะ